สวัสดีค่ะ นางสาวจิรพัฒน์สิริแก้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสิ่งที่ชอบนะคะ หนูชอบสุนัขค่ะ อันนี้จะเป็นสุนัขของหนูค่ะ ชื่อว่าเจอรี่ นี่นะคะ ลักษณะของเขาก็จะมี นี่ หูด้านซ้ายเขาจะเป็นสีดำ ด้านขวาเขาจะเป็นสีขาว ตาด้านขวา ตาด้านขวาเขาจะเป็นสีดำ ด้านซ้ายเขาจะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้จะเป็นตอนที่ยังไม่ได้ตัดผม อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ ช่วงที่เขานอนนะคะ นี่ นี่แหละค่ะ อืม รูปคู่ค่ะ จบการนำเสนอเป็นเท่านี้ค่ะ